งั้นได้ ผมเริ่มเลยดีกว่า แล้วผมจะให้คุณตอบคำถามคนแรก ตามด้วยคุณนวพลและคุณอิกกี้
โอ้คิดเอ้
ครับ
คุณบ้อน
ย
เอาบ้อมบ้อมพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงเลิกทาสในประเทศไทยในรัชกาลที่เท่าในในรัชกาลที่เท่าใด
โอ้โห
ห้า
คุณนวพลครับ
ครับ
ปรากฏการณ์ที่เกิดจากการสะท้อนกลับของคลื่นเสียง เรียกว่าอะไร
ชื่อเสียง โอ้โหอันนี้ไม่มีไม่มีช้อยเลยเหรอเนี่ย
ไม่มีช้อยผมบอกแล้วไม่มีช้อย
เอาแล้วสะท้อนเสียงคลื่นอะไรนะอะไรอาการผมไม่รู้เลยอ่ะ
คือได้คำถามยากแล้ว
แอดในเมื่อที่คุณไม่รู้ถือว่าคุณตอบผิดไปโดยปริยายครับ
ผมจะตกเลยเหรอ
ยังพื้นนอนแค่เปิด
เฮ้ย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 เสียว
คำตอบคือเสียงสะท้อนครับ
ชื่อ
อ๋อเสียงสะท้อน
เดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวก่อนนะบัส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 
อี
บัสอันนี้อัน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 นี้อันนี้คือรอบที่เวทีนี้ไม่มีที่ยืนสำหรับคนตอบผิดใช่ไหม
คุณ
นะครับคำถามข้อต่อไปไปที่คุณเฮ้ยเฮ้ย
นะครับ คุณเรา ต่อไปนะครับเรียงลำดับคำถาม
อีกกี้
คนที่ตอบคำถามก่อนคนแรกก็คือคุณอิกอิกกี้ตามด้วยคุณบ้านและคุณนวพลทั้งสามคนนี้จะสามารถฝ่าด่านนี้ไปได้หรือไม่ติดตามกันต่อครับ